สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญพารวยครับ วันนี้แอดกา พาพ่อพี่น้อง มาติดตามตัวเลขปูห้าเจ็ดแปดอีกรอบนึงนะครับหลังจากเมื่อวานนี่ปูห้าเจ็ดแปด อ่าฟันมาสามจุดนะครับสองตัวสามชุด ปูห้าเจ็ดแปดฟันมากับมี หกสองเจ็ดสองแปดสองครับ นะครับเมื่อนี้ มาเมื่อนี้นะครับปูห้าเจ็ดแปดกาให้มาอีกชุดหนึ่งแล้วก็พร้อมวงกลมไม่พร้อม นะครับสำหรับในส่วนตัวเลขปูห้าเจ็ดแปดนะครับเด้อ สำหรับพ่อพี่น้องที่กำลังติดตาม ความเคลื่อนไหวของปูห้าเจ็ดแปดอยู่สำหรับคลิปนี้ห้ามพลาดครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดจากแต่ละช็อตแต่ละช็อตของทั้งตัวเลขปูห้าเจ็ดแปดนะครับเดี๋ยวเราจะติดตามให้ตลอดนะครับว่ามีความเคลื่อนไหวด้านตัวเลขของปูห้าเจ็ดแปดเพิ่นมีความเคลื่อนไหวจังไหนแน่นะครับหลังจากเมื่อวานนี่เด้อพ่อพี่น้องเด้อปูห้าเจ็ดแปดเพิ่นให้มานะครับแอดก็ได้ลงอ่าคลิปไปแล้วนะครับต่องวดไปแล้วเพิ่นให้หกสองเจ็ดสองแปดสองนะครับ อ่ามาเมื่อนี้ปูห้าเจ็ดแปดกา อ่าได้ให้ชุดใหม่มานะครับ เป็นเลขวิ่งนะครับเป็นเลขวิ่งทั้งเลขอ่า จับคู่สองตัวนะครับแต่ว่าเพิ่นให้มาทั้งเบิดก็คืออ่าแปดหางครับ ในส่วนของเลขวิ่งนะครับ อ่าตัวในส่วนนี้เป็นเลขวิ่งบนเด้อพ่อพี่น้องเด้อเลขวิ่งบนให้มาเก้ากับแปดนะครับให้มาเก้ากับแปดเด้อพ่อพี่น้องเด้ออ่าฟังแอดแล้วก็เขียนไว้นำครับเพิ่นสิบ่ได้ลืมส่วนสิฮอดมือออกคาเทียมันสิมีค่ายใดต่อค่ายใดเข้ามาเนี่ยมันสิสับสน อ่าเพราะฉะนั้นก็ ฟังไปแล้วก็เขียนไว้นำครับ บัดนี้เฮาก็สิมาเบิ่งในส่วนของตัวเลขจับคู่บนนะครับ อ่าจับคู่บนล่างนะครับบ่แม่นบนอย่างเดียวบนได้ล่างได้ครับ อ่าเลขชุดนี้คือบนได้ล่างได้เด้อ อ่า จับปากกาแล้วเตรียมเขียนครับพ่อพี่น้องครับ เลขที่เพิ่นให้มาสำหรับมื้อนี้นะครับ ให้มาเก้าหนึ่ง เก้าสองเก้าสามเก้าสี่ครับอ่าก็ ให้ว่าเพิ่นยึดหลักเก้านะครับ หรือยึดเลขเก้าไว้อยู่หลักสิบครับ อืมเป็นเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ครับ ตัวเลขเนาะ บัดนี้กสิมาอีกสี่ชุดอีกครับเนี่ยไม่มีอีกสี่ชุดสองตัวสี่ชุดก็คือเก้าหกเก้าแปด ครับ ก็สังเกตว่ายังยึดหลักเก้าอยู่เอาเลขมือว่านหายไปใส่ว่าสั่นบ่หายครับพ่อพี่น้องครับ เลขมือว่านก็ยังมีติดมาอยู่มีเจ็ดสองเด้อพ่อพี่น้องเด้อที่ติดมาเด้อ เจ็ดสองกับแปดสองครับที่ติดมานะครับเลขเมื่อวานนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอสิขอทวนอีกรอบนึงนะครับเลขปู่สี่ศูนย์ อ่าเลขปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับขอโทษนะครับเลขปู่ห้าเจ็ดแปด วิ่งบนเก้ากับแปดนะครับ อ่าบนล่างไม่ต้องกลับนะครับนี่เพิ่นเน้นให้บนล่างไม่ต้องกลับก็คือเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ นะครับ อ่าแล้วก็มีอีกชุดหนึงก็เก้าหกเก้าแปดเจ็ดสองแปดสองนะครับแต่ว่าเพิ่นวงกลมไว้ให้ก็คือเก้าสองกับเก้าสามแล้วก็เก้าหกกับเก้าแปดนะครับให้ว่าปูนี่มั่นใจหลักแปดหลาย หลักเก้านะครับหลักเก้าเยอะนะครับมั่นใจหลายอ่าโอ้คือว่าเป็นเพี้ยนเพี้ยนไว้เนาะเมื่อนี้เนาะ นะครับ ปูเพิ่นมั่นใจเก้าสองเก้าสามเก้าหกเก้าแปดนะครับ อ่าเฮาก็สิสังเกตได้ว่าปูเพิ่นมั่นใจหลักเก้า นะครับแต่ว่าเลขเมื่อวานที่เพิ่นให้ต่องวดมากก็เพิ่นก็บ่ถิ่มนะครับแต่ว่าเพิ่นให้มาหกสองเจ็ดสองแปดสองแต่ว่าเพิ่นยังเอาเข้ามาร่วมกลุ่มกันอยู่ก็คือเพิ่นถอดออกมาสองคู่นะครับกับมีเจ็ดสองกับแปดสองละครับพ่อแม่พี่น้องครับ นะครับพอเป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องได้ นะครับสำหรับในส่วนของปู่ห้าเจ็ดแปดบัดนี้เขาก็สิมาเว้าถึงในส่วนของตัวเลขของปู่สี่ห้าครับ สำหรับปู่สี่ห้านะงวดวังหนึ่งกับเข่าได้ครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่าเลขปู่สี่ห้างวดวังหนึ่งเข่า นะครับงวดนี้เขาก็มาตามกันต่อว่าปู่สี่ห้าเนี่ยได้ตัวใดมานะครับสำหรับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสี่ นะครับปู่สี่ห้ากับบ่น้อยนะครับ ให้เลขวิ่งมาสองตัวเหมือนกันคือเก้ากับสี่ครับเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งมาเก้ากับสี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อ่า บานนี้มีจับคู่ให้ครับจับคู่สามตัวนะครับ เลขวิ่งบนนะพ่อแม่พี่น้องนะเลขวิ่งบนขอโทษนะครับแอดก็ลืมไป นะครับ เลขวิ่งบนมาให้เก้ากับสี่นะครับมาจับคู่นะครับ อ่าจับคู่บนนะครับจับคู่บนก็มีหนึ่งเก้าสี่ อ่าแล้วก็แปดเก้าหนึ่ง แล้วก็มีสี่ เก้าสี่ นะครับแล้วก็มาตัดออกมาเปลี่ยนสองตัวก็มีเก้าหนึ่งกับเก้าสี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ บาดนี้ก็สิมาเบิ่งในส่วนเลขล่างเลขล่างนี่เพิ่นให้มาสองหางนะครับก่อนสิมาเว้าตัวเน้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นเน้นมาให้เรียบร้อยวงกลมมาให้เรียบร้อยในส่วนเลขล่างนะครับเพิ่นก็ให้วิ่งหกกับแปดมาครับ ในระหว่างหกกับแปดเพิ่นเน้นให้มากก็คือเน้นหกครับเด้ออ่าเน้นหก อ่าเลขวิ่งล่างหกกับแปดแต่เน้นหกนะครับมาจับคู่เด่นมาเนี่ยจับคู่เด่นของอ่าเลขล่างก็คือหกแปดเด้อพ่อพี่น้องตัวนี้ตัวเน้นตัววงกลมวงกลมวันต่อไป อ่า แล้วก็มีสิบแปดอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่า สรุปว่าเลขล่างปูสี่ห้านะครับพ่อพี่น้องครับก็มี ล่างเลขวิ่งก็คือหกกับแปดเน้นแปดนะครับจับคู่เด่นก็มีหกแปดตัวรองหนึ่งแปดนะครับ เนี่ยขอต้วนนะครับต้วนนะครับพ่อพี่น้องครับ ในส่วนบนนะครับในส่วน บน อ่า วิ่งบนนี่คือวิ่งเก้ากับวิ่งสี่นะครับ ตัวเน้นนะครับ ตัวเน้นก็คือ เก้านะครับตัวเน้นคือเก้าเด้อปูสี่ห้าเด้อพ่อพี่น้องเด้อปูสี่ห้า เน้นนี่คือเน้นเก้า ลองสี่นะครับ จับคู่สามตัวเด่นของปูนะครับจับคู่สามตัวเด่นของปูสี่ห้าก็คือสี่เก้าสี่นะครับงวดนี้เพิ่นมักเลขหามได้เมื่องวดนี้เพิ่นมักเลขหามเพิ่นเน้นมาเลยเลขหางวันต่อเลขหามวันต่อไปก็คือสี่เก้าสี่ในส่วนจับคู่เด่นสองตัวนะครับคือเก้าสี่ตัวเดียว นะครับ เป็นเก้าสี่ตัวเดียวครับพ่อพี่น้องครับ วันนี้ตัวรองวันนี้ที่เป็นตัวใดมาเบิ่งครับ ตัวรองก็คือแปด เก้าหนึ่งครับตัวรองนะครับสามตัว รองนะครับแปดเก้าหนึ่ง สองตัวเพิ่นแยกออกมาก็คือเก้าหนึ่งครับก็คือตัดออกมาจากแปดเก้าหนึ่งหั่นละก็คือเก้าหนึ่ง นะครับ อ่าในอีกชุดหนึ่งนะครับอีกชุดหนึ่งกับอีกสามตัวคือกัน นะครับอ่าทีมท้ายไว้ก็คือหนึ่งเก้าสี่นะครับ นี่แหละครับพ่อพี่น้องแนวทางของสองค่ายดังนะครับ อ่าปล่อยเลขออกมาว่าว่าจะเป็นปูสี่ห้าปูห้าเจ็ดแปด นะครับ อ่าปล่อยออกมา เฝ้าปล่อยมาก่อนหมู่นะครับการเลียนแบบหรือจังใดกับบ่ทราบนะครับหรือว่าการปล่อยก่อนหมู่นี่ก็ คือได้เปรียบนะครับอ่าบางที่ก็ อ่าหลายท่านหลายคนอาจจะคิดว่าโอ้ยไปปล่อยเอาเลขสำนักนั้นสำนักนี้มาเปลี่ยนมาปล่อยนะครับเพราะฉะนั้นก็เพิ่นก็เลยป้องกันจุดนี้เพิ่นก็เลยปล่อยก่อนเลยเพราะว่าเลขเพิ่นก็เป็นเลขคำนวณ อ่าก็เลยที่ได้ปล่อยได้ก่อนหมู่นะครับเพราะนั้นพ่อพี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์เป็นแนวทางเบิ่งกระเทียมมักกระเทียมชอบนะครับ อ่าซึ่งตัวเลขตัวเบอร์เนี่ยนะครับผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสานถามว่าความแน่ชัดมีซ้ำใดนะครับก็ คักใจไผใจมันล่ะไปผู้เฮ็ดสูตรก็ว่าคัก แอดนี่ก็เฮ็ดสูตรคือกันก็ว่าสูตรเจ้าของคักคือกันนะครับคักไผคักมัน เพราะฉะนั้นก็ มาเป็นหลักอ้างอิงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่บ่ได้ครับพ่อพี่น้องครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนที่จะลงทุน นะครับถือผิดกับยาวากันครับเห็นเพิ่นเคยถือกับมานำเสนอให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี ได้รู้จักนะครับเพื่อเอาไปเป็นหลัก เปรียบเทียบกันเบิ่งกับสำนักอื่นสำนักต่างๆนะครับว่าเข้ากันบ่สำนักใดเข้ากับสำนักใดจังซี่ครับ อ่าเฮาก็สิได้รู้ อ่าว่าสำนักใดมาจังใดนะครับก็สิพอเป็นแนวทางให้ได้เพราะแม่พี่น้องก็บ่น้อยก็หลายจังซี่ครับอืม เพราะนั้นก็ สำหรับยังเหลืออีกหลายสำนักนะครับที่แอดที่ยังบ่ได้ติดตามฝากตอนพ่อพี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่าก็ คือสิบ่อีกบ่เกินบ่กี่มื้อดอกครับ อ่าเพราะว่าตอนนี้สำนักใดก็แล้วแต่ก็กำลังหาตัวเลขออกมาเพื่อสิงัดไม้เด็ดออกมาชนกันจ้าละวันครับอืม ผู้นั่นก็งัดไม้เด็ดผู้นี้ก็งัดไม้เด็ดนะครับเพื่อที่หาตัวเลขออกมาโชว์ออกมาอ่านำออกโซเชียลให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี ได้รู้จักกัน อ่าบัดนี้เฮาก็สิมาลุ้นกันวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสี่ล่ะครับว่า อ่าค่ายใด สิเด็ดค่ายใดสิดังค่ายใดสิเข้านะครับซึ่ง อ่างวดนี้นะครับที่ผ่านมาบางหนึ่งเนี่ยคืองวดวันที่สิบหก อ่า พฤศจิกายนเนี่ย ให้ว่ามีข่าวหลายสำนักนะครับซึ่งก็เป็นไปตามที่แอดปล่อยคลิปไปแล้วนะครับอ่า ปล่อยคลิปให้ อ่าสรุปนะครับปล่อยคลิปสรุปให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี ได้รู้กันแล้วนะครับอ่ะ จังไหนก็ค่อยติดตามกันไว้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้กดติดตามให้กำลังใจไว้นะครับติดตามนี่ล่ะสำคัญพ่อพี่น้องคันเฮาบ่ติดตามเฮาสิบ่รู้เลยว่าความเคลื่อนไหวของแต่ละช่องเป็นจังไดความเคลื่อนไหวของแต่ละสำนักเป็นจังได นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนี่อันนี้ก็สำคัญนักเข้าไปเพราะว่าคันเฮาบ่กดกระดิ่งเนี่ยเวลา สมมติว่าแอดลงคลิปปั๊บมันบ่แจ้งเตือนขึ้นไปพ่อแม่พี่น้องพลาดข่าวสารคลิปนั้นทันทีเลยครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาต จบการนำเสนอซ้ำนี้นะครับก็ขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน ที่ คอยเบิ่งคอยแง่งนะครับบ่ถิ่มบ่ปากันเออคอยเบิ่งคลิปวิดีโอที่ลงคลิปใดก็ให้เสียงตอบรับกันมาดีมากๆครับ อ่าขอให้มีโชคมีชัยกันสุขูสุขคนคลิปหน้าค่อยมาพบมาพ้อกันใหม่ค่อยมาเว้ามาจากันใหม่ครับขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ